สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เรายังโชคดีนะครับ ที่ยังมีโอกาสได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่สะพานพระนั่งเกล้านะครับ มาดูความคืบหน้าของการก่อสร้างท่าเรือที่สะพานพระนั่งเกล้าเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันรอบๆครับคุณผู้ชมอาจจะมีเสียงรบกวนมากนะครับ มีทั้งเสียงรถเสียงลมนะครับ ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ
วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าของการก่อสร้างท่าเทียบเรือโดยสารนะครับ ที่สะพานพระนั่งเกล้านะครับ เป็น จุดที่มีการก่อสร้างท่าเรือข้ามฟากโครงการท่าเทียบเรือโดยสารสะพานพระนั่งเกล้าเป็นโครงการของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน เชื่อมการเดินทางคมนาคมโดยรถเรือรถไฟฟ้านะครับ โดยมีบริษัทแผนเรลประเทศไทยจำกัดเป็นผู้รับเหมานะครับ งบประมาณ เก้าสิบสี่ล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทถ้วนนะครับ เริ่มโครงการวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิ้นสุดสัญญาวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระยะการก่อสร้าง ทั้งหมด สี่ร้อย วันนะครับ เก้าสิบสี่ ล้านนี้ ไม่ได้มีเฉพาะท่าเรือนะครับ คุณผู้ชมก็จะมีอาคารพักคอย แล้วก็มีการก่อสร้างสะพานลอยคนเดินข้ามหรือ sky walk ที่ตรงแยกพระนั่งเกล้าด้วยนะครับ แล้วก็มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวก ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบนะครับ รวมทุกโครงการนะครับ เป็นงบประมาณ เก้าสิบสี่ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทถ้วนนะครับ อันนี้เป็นงบประมาณที่ใช้ในการดำเนินการก่อสร้างนะครับ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้ามาอัปเดตดูนะครับ การก่อสร้างตอนนี้มีความคืบหน้าไปมากนะครับ ตัวอาคารนั้นก่อสร้างขึ้นมาโครงสร้างขึ้นมา ตัวอาคารนั้น มีสองชั้นนะครับ ชั้นหนึ่งชั้นสอง ตอนนี้เทพื้นแล้วนะครับ แล้วก็ที่เราเข้ามาดูในวันนี้ก็กำลัง ทำเรื่องของโครงหลังคานะครับ ซึ่ง พอตัวฐานรากมันเสร็จขึ้นมาเป็นโครงสร้างแล้วเนี่ยงานก็จะคืบหน้าไปไวนะครับ งานก่อสร้างก็จะรุดหน้าไปได้ไวนะครับเวลาการก่อสร้างที่ล่าช้าส่วนมากก็จะงานฐานรากนะครับ พอขึ้นมาด้านบนแล้วก็จะไว ตอนนี้เรามาดูก็ปรากฏว่า มีความคืบหน้าไปมากนะครับ แต่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเราดูเนื้องานแล้วก็น่าจะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ดูประมาณการด้วยสายตานะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงตามสัญญาแล้วเราไม่รู้นะครับ เพราะว่าเนื้องานแต่ละสัญญาแต่ละช่วงแต่ละตอนนั้นเราไม่รู้ว่า รายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ แต่เราประเมินด้วยสายตานะครับ เอามาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกัน ตัวอาคารท่าเรือนี้จะมีมีโป๊ลอยเทียบท่านะครับก็คือของท่าเรือข้ามฟากแล้วก็ท่าเรือด่วนมีทั้งขาขึ้นขาล่องนะครับแล้วก็มีอีกท่าหนึ่งก็คือท่าของเรือท่องเที่ยวนะครับจะมีทั้งหมดห้าท่านะครับท่าเรือข้ามฟากสองท่าท่าเรือด่วนสองท่านะครับแล้วก็ท่าเรือท่องเที่ยวหนึ่งท่านะครับ เราพาคุณผู้ชมเดินดูรอบๆนะครับรอบๆการก่อสร้างนะครับตอนนี้ตัวโป๊ที่จะใช้สำหรับเทียบเรือนะครับตัวโป๊นี้สร้างเสร็จนานแล้วนะครับเอามาลอยรออยู่ตรงที่ก่อสร้างนี้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มตอกเสาเข็มที่สร้างตัวอาคารนะครับเอามาลอยรออยู่นานแล้วนะครับแล้วก็พอเริ่มการก่อสร้างมาตอนนี้ก็ตัวอาคารก็คืบหน้าไปเยอะนะครับเราพาคุณผู้ชมดูรอบๆนะครับ ท่าเรือข้ามฟากก็จะมีทั้งสองฝั่งนะครับเราพาคุณผู้ชมดูทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งที่อยู่ฝั่งเมืองนนทบุรีแล้วก็ฝั่งไทรม้านะครับ ฝั่งไทรม้านั้นท่าเทียบเรือนั้นก็จะเล็กนะครับจะเป็นแค่ ท่าจอดรับส่งผู้โดยสาร ไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ จะมาสร้างใหญ่อยู่ฝั่งพระนั่งเกล้านะครับฝั่งตัวเมืองนนทบุรีนะครับ ตามสัญญาแล้วจะสิ้นสุดโครงการเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแต่ว่าเราดูด้วยสายตาแล้วเราไม่แน่ใจนะครับว่างานจะเสร็จตามแผนหรือไม่นะครับหรืออาจจะมีความล่าช้าเนื่องจากสภาวะการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ก็เป็นได้นะครับอาจจะมีความล่าช้าไปบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่น่าจะยืดเยื้อนะครับดูจากการก่อสร้างที่เป็นไปอยู่ตอนนี้นะครับ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการจะสำเร็จลุล่วงไปตามสัญญานะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในย่านนี้ทั้งในย่านนนทบุรีทั้งอยู่ทั้งฝั่งไทรม้าฝั่งบางใหญ่บางบัวทองนะครับ ถ้า ท่าเรือแห่งนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับอาจจะ เดินทางโดยเรือโดยรถไฟฟ้าหรือโดยรถตู้รถโดยสารต่างๆสะดวกยิ่งขึ้นนะครับบางทีผู้โดยสารที่อยู่ทางบางใหญ่บางบัวทองนะครับจะเดินทางไปยังสาทรไปยังทางในเมือง อาจจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าแล้วก็มาลงที่พระนั่งเกล้าแล้วก็อาจจะต่อด้วยเรือด่วน นั่งเรือด่วนไปยังสาทรหรือต่อรถไฟฟ้าไปสาทรเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าสะดวกทางไหนนะครับ ตรงนี้ในอนาคตอาจจะเป็นจุดเชื่อมต่อการคมนาคมที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนของ จังหวัดนนทบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงอย่างเช่นปทุมธานีนะครับตรงนี้ในอนาคตนะครับอาจจะเป็นจุดที่ มีผู้โดยสารมีพี่น้องประชาชนมาใช้บริการจำนวนมากก็ได้นะครับ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากที่โครงการเสร็จสิ้นแล้วนะครับจะมีพี่น้องประชาชนมาใช้รถไฟฟ้ามาใช้ การเดินทางโดยเรือกันมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะลดการใช้รถส่วนตัวนะครับเพื่อลดมลภาวะในอากาศนะครับ คุณผู้ชมที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานและคุณผู้ชมเองก็จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับมีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันเป็นระยะระยะนะครับสำหรับการก่อสร้าง ท่าเรือพระนั่งเกล้าแห่งนี้นะครับมีเสียงรบกวนบ้างนะครับมีเสียงรถบ้างเสียงการก่อสร้างบ้างเสียงลมบ้างก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ภาพบรรยากาศยามเช้าที่สะพานพระนั่งเกล้านะครับบรรยากาศค่อนข้างที่จะสดใสนะครับ อากาศช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของ ฤดูหนาวนะครับแต่ว่าก็ยังมีเมฆฝนบ้างนะครับเนื่องจากมรสุมที่พาดผ่านในภาคใต้นะครับตอนนี้ทางภาคใต้นั้นฝนฟ้านั้นตกอย่างหนักนะครับทำให้บางพื้นที่นั้นเกิด น้ำท่วมน้ำหลากน้ำป่าไหลหลากนะครับก็ฝากส่งกำลังใจไปยังพี่น้องชาวใต้ด้วยนะครับตอนนี้บางพื้นที่นั้นน้ำท่วมหนักนะครับไร่นาสวนก็เกิดความเสียหายนะครับถนนหนทางต่างๆบ้านช่องบ้านพักอาศัยบางพื้นที่นั้นก็จมน้ำนะครับบางพื้นที่นั้นก็ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะครับแม้ว่าในเมืองก็ดีทั้งตามชนบทก็ดีนะครับได้รับผลกระทบกันทั่วหน้านะครับหลายๆจังหวัดตอนนี้ส่งกำลังใจไปนะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้นะครับที่ได้รับความเดือดร้อนจากมรสุมจาก ฝนฟ้าตกในช่วงนี้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับในช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับคุณผู้ชมก็หมั่นดูแลสุขภาพนะครับอย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทำกิจการค้าสิ่งใดก็ขอให้ค้าขายดีมีกำไรกิจการรุ่งเรืองร่ำรวยกันทั่วหน้านะครับคุณผู้ชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ